สวัสดีครับ ผมเซลวิน ประจำอยู่ที่สาขาซูซูกินวนครนะครับ ซึ่งคลิปนี้ผมก็จะพามาชมซูซูกิรุ่น GL ซึ่งเป็นรุ่นที่ขายดีมากๆเลย เพราะให้ออปชันที่ครบครันในราคาที่คุ้มค่าครับ ราคาเพียง 567,000 บาทเท่านั้น ไฟหน้าเป็น multi reflector พร้อมยังติดตั้งไฟ daylight ที่ตำแหน่งกันชนด้านหน้ามาให้ด้วยครับ ส่วนล้อจะเป็นล้อเหล็กพร้อมฝาครอบล้อ ขนาด 175 65 R15 ครับ ประตูจะเป็น Smart Keyless Entry มาให้ด้วยครับ พร้อมกับปุ่ม Push Start ครับ ส่วนภายในออกแบบคล้ายๆทรงกล่องครับ เสา A จะตั้งฉากมากขึ้น ทำให้ห้องโดยสารกว้างมากขึ้น ไม่อึดอัดเลยครับ ในรุ่น GL ก็มี Push Start มาให้เลยครับ
Don't you love when we take our time to make love? Promise you I'm not wasting time in the bathtub.
กระจกไฟฟ้าทั้ง 4 บาน ออโต้ฝั่งคนขับฝั่งเดียวครับ ส่วนพวงมาลัยเป็นมัลติฟังก์ชัน สามารถควบคุมเครื่องเสียงแค่ปลายนิ้ว ส่วนแอร์จะเป็นดิจิตอลออโต้มาให้แล้วครับ พร้อมหน้าจอดิจิตอลแสดงสถานะการทำงานของระบบแอร์ และยังคงมี Power Outlet 12 โวลต์ และช่อง AUX USB อย่างละ 1 ช่องครับ เกียร์เป็นระบบ CVT ขับได้เนียน ลื่นไหล ไม่รู้สึกถึงการเปลี่ยนเกียร์เลยครับ ที่เปิดประตูหลังจะซ่อนอยู่ด้านบนนี้นะครับ ที่นั่งตอนหลังสามารถนั่งได้เต็มที่ถึง 3 คนเลยนะครับ เบาะที่นั่งตอนหลังสามารถแยกพับ 40-60 ได้นะครับ เพื่อเพิ่มพื้นที่ในการเก็บของได้มากยิ่งขึ้น มาที่ด้านท้ายกันบ้างครับ ไฟท้ายจะเป็น LED ให้ความสว่างชัดเจน ขับขี่ปลอดภัยแน่นอนครับ
You got me feeling love, even though I hold us up. Let me know if you ever think that I am being so. Just stay a minute, another minute. Hold on a second, I love this moment, yeah. Just stay a minute.
ส่วนแม่แรงจะอยู่ฝั่งนี้เลยครับ เปิดมาหยิบใช้งานง่ายครับ รถรุ่นใหม่ๆจะไม่ให้ยางอะไหล่มาแล้ว จะให้เป็นชุดปะยางฉุกเฉินพร้อมปั๊มและน้ำยา แต่ลูกค้าก็ยังสามารถซื้อยางอะไหล่มาใส่ได้นะครับ การพับเบาะลงเพื่อขนสัมภาระให้มากยิ่งขึ้น เพียงแค่กดสลักที่ไหล่เบาะก็สามารถพับเบาะลงได้แล้วครับ แบบนี้นะครับ ก็จะได้พื้นที่เก็บของได้กว้างขึ้นเลยครับ
Stay a minute, another minute.
ส่วนโปรโมชั่นช่วงนี้จะมีฟรีดาวน์นะครับ ลูกค้าสามารถทักมาสอบถามรายละเอียดได้ เดี๋ยวผมทิ้งไลน์และเบอร์โทรไว้ใต้คลิปนี้นะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ